สุขสบายดีครับพี่น้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ชวนชัยรถไถซิ่งชาแนลครับ ลูกชายมาเกี่ยวข้าวมื้อนี้ <laughs> หมายเดิมครับพี่น้อง ภูเขียวอยู่ ตอนนี้ แม่นบ่ครับนี่ ที่เหลียวเห็นข้าวอยู่นี่ สิแล้วให้บ่คืนนี้ <laughs> คืนนี้ยังอีกยาวไกลครับ จวดอย่างเดียวครับ เมื่อกี้มีปัญหานิดหน่อยครับ น็อตตัวเตะเลี้ยวซ้ายหัก เวลาเลี้ยวบ่ถึง เดี๋ยวเราก็ต้องแก้ไขเรียบร้อย กำลังจวด ตอนนี้ได้สองอุ้มครับ จักไร่ก่อนแปลงนี้นะ ห้าเตี้ย ประมาณหกอุ้ม ห้าอุ้ม หกอุ้ม ไร่ละอุ้มได้อยู่พี่น้อง ไร่ละอุ้มนี่บ่ขาดอยู่แล้ว ข้าวทางนี้งามงาม ข้าวนางเตี้ย ข้าวนางเตี้ย เช็คให้เรียบร้อยครับ <coughs> กำลังจวด เครื่องมือครบพร้อมลุย ย่างนำบ่ไหวแล้วพี่น้อง เมื่อย ผู้ใดอยากฮู้ว่ารถวูบสาเหตุหยัง ติดต่อคอมเมนต์มาเลยนะพี่น้อง วิธีแก้มีครับ คอมเมนต์มาสอบถามได้ครับ มีคำตอบ รถผู้ใดวูบ เพราะว่าคันนี้มาลงสองมื้อแรกวูบครับ หาสาเหตุพ้อครับ ง่ายๆครับ ง่ายๆ ทำเองได้ครับ ให้คำปรึกษาครับ โทรละ 200 ดิ <laughs> สายละ 200 อะเนาะ <laughs> โอนก่อนยังค่อยบอกกันเนาะ <laughs> ประสบการณ์จาก บ่มีวูบครับ มันมีอาการวูบอยู่ เปลี่ยนกรองกาแล้ว เปลี่ยนกรองแก้วกาแล้วครับ หาอยู่จนว่าพี่น้อง เกียร์เป็นได้ปั๊ม เปลี่ยนฮอดปั๊มติ๊กพุ้นละ แล้วก็ไล่หาพ้อก่อน ให้คำปรึกษาได้ครับพี่น้อง จวดเลยเนี่ย ตอนนี้กำลังจวดอยู่ แปลงยาวๆ สิครับ ฝั่งพุ้นอีก 7 ฝั่งพี้อีกเท่าไหร่บ่นี่ แปลงนี่บ่แม่น 6 บ่ 7 มั้ง เท่าไหร่บ่ แปลงติดถนนนี่ก็สิบ่ 6 พุ้นบ่ เท่าไหร่ 6 7 พุ้นเด้ เหลียวมึง วัดเอาก็ได้ดอกวะ เพราะปีนั้นเฮาเกี่ยวไฮ่ล่างไฮ่เดียวเนาะ แม่นบ่คั่น เฮาเกี่ยวข้าว บ่ ปีกายบ่ได้เกี่ยว ปีก่อนพุ้น ปีแรกพุ้น
ปีกายนี่เฮาหนีก่อน
ปีกายหนีก่อน ปีก่อนนั่นข้าวนาปัง ข้อยเกี่ยวข้าวนาปัง ข้อยเกี่ยวข้าวนาปังแปลงนี่ สองแปลงนี่ข้อยได้เกี่ยวแต่ข้าวนาปังแต่ปีแรกข้อยมาพุ้น ปีกายก็บ่ได้เกี่ยว นาปังก็บ่ได้เกี่ยว ปีกายได้เกี่ยวนาปังได้แค่สองแปลงนี่แม่นบ่คั่น บรรยากาศครับ เลี้ยวไปในภูเวียงครับ เห็นอยู่นี่หลังรถ จวดครับ แล่นธรรมดาครับ แล่นเร็วบ่ได้ เดี๋ยวมันสิล้นตะแกรง ว่าง่ายๆ ซะ ย้านข้าวล้นตะแกรง แล่นเร็วบ่ได้ แล่นเร็วบ่ได้ เพราะว่าข้าวอีเตี้ยมันเม็ดหลายครับ เกี่ยวได้เร็วอยู่ แต่เวลาเม็ดข้าวเข้าไปเต็มตะแกรง มันสิล้นตะแกรง มันสิเหี่ยครับ คือข้อควรระวังสุดๆ ก็คือตัวนี้แหละครับ ผู้ใดเดิมๆ นี่แฮงจัง เดิมๆ ต้องตั้งตะแกรงไว้ช่องที่ 2 เบอร์ 2 เดิมๆ อันนี้ตะแกรงฮูครับ ตะแกรงซิ่ง ตะแกรงซิ่งก็ทำความสะอาดง่าย เกี่ยวง่ายครับ ประมาณนี้เนาะพี่น้อง ฝากพี่น้องกดแชร์ กดไลค์ กดติดตามครับ ชวนชัยรถไถซิ่งชาแนลนี่เด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวมีคลิปต่อไปเรื่อยๆ ครับ คลิปนี้ก็สุขสบายดีสุผู้สุคนครับ สวัสดีครับ